เอาเราลองมาดูตัวอย่างที่ 2.4 นะครับ ก็คือ จงหาคำตอบนะครับของ สมการเชิงอนุพันธ์อันดับ 1 ดีกรี1ก็คือ แล้วก็กำหนดเงื่อนไขค่าเริ่มต้นมาให้ด้วยนะครับ ก็คือ โจทย์มันก็คือ dy by dx เท่ากับ y ยกกำลัง2ลบ4อันนี้ก็คือ โดยกำหนดค่าเริ่มต้นมาก็คือถ้า x เท่ากับ0แล้ว y เท่ากับลบ2อันนี้เป็นค่าเริ่มต้นครับฉะนั้น จากโจทย์นะครับเราก็มาดูว่า เราสามารถที่จะ จัดตัวแปร y อยู่คู่กับ diff y แล้วก็ตัวแปร x ให้อยู่กับคู่กับ diff x ได้หรือเปล่า ถ้าจัดได้ก็สามารถที่จะแก้สมการโดยใช้เทคนิคแบบแยกตัวแปรได้ ฉะนั้นเราก็ลองดู ฉะนั้นจากสมการที่ 1 เราก็จัดตัวแปรใหม่นะครับก็คือ y กำลัง2ลบ4ลบ4ตรงนี้มันก็คือ2ยกกำลัง2นั่นนะครับ จากนั้นเราก็ย้ายมาหาร diff y แล้วก็ diff x นี้มันหารอยู่ก็ย้ายขึ้นไปคูณ จากนั้น ก็จะได้ diff y ส่วนด้วย y กำลัง2ลบ4หรือว่าลบ2กำลัง2แล้วเท่ากับ diff x พอถึง ก็จะมาเป็นสมการที่ 2 พอสมการที่ 2 นี่ก็เข้าฟอร์มแล้วก็คือเราสามารถที่จะ take integrate ได้เลย เพราะว่า เราสามารถที่จะจัดตัวแปร y อยู่คู่กับ diff y แล้วก็ตัวแปร x อยู่คู่กับ diff x ได้ละแล้วก็ integrate ได้เลย ทีนี้ ถ้าจะ integrate พจน์ diff y ส่วนด้วย y กำลัง2ลบ2กำลัง2เนี่ยหรือว่าลบ4เนี่ย ถ้าเราจำสูตรมันก็จะมีอยู่สูตรก็คือ integrate diff u นะครับ หารด้วย u ยกกำลัง2ลบ a กำลัง2มันจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน 2a ln u ลบ a ส่วนด้วย u บวก a แล้วก็บวก c โดยเงื่อนไขก็คือ u กำลัง2มากกว่า a กำลัง2แต่ทีนี้ถ้าเราจำสูตรไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องใช้เทคนิคการ integrate แบบ partial fraction ก็คือแตกเป็นเศษส่วนย่อย ฉะนั้น integrate พจน์1ส่วน y กำลัง2ลบ4เนี่ย มันสามารถที่จะแตกเป็น2วงเล็บได้ก็คือ วงเล็บ y บวก2กับวงเล็บ y ลบ2จากนั้น ถ้าเราเรียน การแตกเป็น เรียน partial fraction ก็คือเทคนิค integrate แบบ แยกเศษส่วนย่อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้ว่า a ส่วนด้วย y บวก2แล้วก็บวก b ส่วนด้วย y ลบ2จากนั้นเราก็ใช้เทคนิคเศษส่วนย่อยเพื่อจะหาสัมประสิทธิ์ ค่าคงที่ของ a กับ b นะครับ ถ้าเราหาถูกเนี่ยเราจะได้ a เท่ากับลบ1ส่วน4แล้วก็ b เท่ากับ1ส่วน4ไอ้ตรงนี้น่าจะถูกเรียนมาแล้วใน วิชา Math 2ก็คือเทคนิคการ integrate นะครับ จากนั้น ถ้าเราใช้เทคนิคการ integrate แบบ partial fraction หรือว่าแยกเป็นเศษส่วนย่อย ถ้าเราแยกถูกเราก็จะได้พจน์แรกก็จะได้ integrate ลบ1ส่วน4แล้วก็เศษ1ส่วน y บวก2 diff y พจน์ที่ 2 ก็จะได้1ส่วน4 integrate 1ส่วน y ลบ2 diff y อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็น integrate diff x นะครับ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เราสามารถที่ใช้ integrate 1ส่วน y บวก2 diff y เนี่ยก็ใช้เศษ1ส่วน u diff u ได้ ไอ้คำว่า diff u เนี่ยคือ u มีค่าเท่ากับ y บวก2ฉะนั้นเรา diff y บวก2ก็มีค่าเท่ากับ diff y เพราะว่า2มันเป็นค่าคงที่ diff ค่าคงที่มันมีค่าเท่ากับ0ฉะนั้นก็สามารถที่จะใช้สูตร integrate 1ส่วน u diff u ได้ ฉะนั้นพจน์แรกก็จะผลการ integrate จะได้ลบ1ส่วน4 ln y บวก2ครับ พจน์ถัดมาก็ใช้สูตรเดียวกัน ก็จะได้ผล integrate ก็จะได้1ส่วน4 ln y ลบ2แล้วก็มีค่าคงที่พจน์หนึ่งเราให้เป็น ln c c หรือ ln c เราก็ถูกมองเป็นค่าคงที่เหมือนกันครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น integrate diff x ก็จะมีค่าเท่ากับ x บวก c ย้าย c กับ ln c มารวมกันให้เหลือเป็นแค่ค่าคงที่ค่าเดียวก็คือ ln c จากนั้นเราเอา 4 คูณตลอดเพื่อที่จะทำให้4 1ส่วน4มันหายไป ก็เอา 4 คูณตลอด 4 คูณกับ ln c ก็เป็นค่าคงที่ใกล้เหลือเป็นแค่ ln c ก็ได้นะครับ ก็คือ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น 4 คูณ x ก็จะได้เป็น 4x ถัดมาก็ใช้คุณสมบัติของ ln ก็คือ ln ผลคูณเท่ากับ ln ผลหาร แล้วก็ ln ผลบวกเท่ากับ ln ผลคูณเท่ากับ ln ผลบวก แล้วก็ ln ผลหาร ln ผลลบเท่ากับ ln ผลหาร ฉะนั้น ln y ลบ2กับ ln c มันบวกกันก็จะเป็นว่าเป็น ln แล้วก็เป็น ln ผลคูณครับก็คือ c คูณอยู่กับ y ลบ2ส่วนลบ y บวก2นี่มันเป็นเครื่องหมายเป็นลบก็แสดงว่าเป็น ln ผลหาร ฉะนั้น3พจน์แรกเนี่ย เมื่อใช้คุณสมบัติของ ln ก็จะได้ เปลี่ยนมาเป็น ln แล้วก็ absolute c คูณอยู่กับ y ลบ2แล้วก็ส่วนด้วย y บวก2อีกฝั่งหนึ่งก็คือได้เท่ากับ 4x ครับ จากนั้น ถ้าเราไม่อยากติดอยู่ในรูปของ ln ก็ take e เข้าไปครับ take e ไปทั้งสองด้าน ln มันก็คือ log ฐาน e ฉะนั้นถ้า e ยกกำลัง ln เนี่ยมันจะตัดกันได้นะครับตามคุณสมบัติของ log ฐานธรรมชาติเนี่ย ฉะนั้น e ยกกำลัง ln แล้วก็ absolute c คูณกับ y ลบ2หารด้วย y บวก2 e กับ ln เจอกันก็ตัดกันได้ ฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ c คูณกับ y ลบ2หารด้วย y บวก2อีกฝั่งหนึ่งก็คือ take e เหมือนกัน ถ้า take ต้อง take ทั้งสองด้านนะครับ อย่า take ด้านเดียว ฝั่งนี้ก็จะเป็น e ยกกำลัง 4x เราก็ได้เป็นคำตอบทั่วไปละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบละ คือทันทีที่หลุดจากเครื่องหมาย integrate ก็จะได้เป็นคำตอบทั่วไปละนะครับ ถ้าจัดรูปสมการใหม่ครับจากสมการนี้นะครับ จัดสมการใหม่ก็จะได้ y เท่ากับ 2 แล้วก็ c บวก e ยกกำลัง 4x หารด้วย c ลบ e ยกกำลัง 4x อันนี้ถือว่าเป็นคำตอบทั่วไปของการแก้สมการเชิงอนุพันธ์ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากำหนดค่าเริ่มต้น ใส่ค่าเริ่มต้นให้มัน ก็คือเพราะเขากำหนดค่าเริ่มต้นให้มันก็คือ x เท่ากับ0 y เท่ากับลบ2ก็แทนค่าเริ่มต้น x เท่ากับ0 y เท่ากับลบ2เข้าไปในสมการที่ 4 แล้วก็หาค่าคงที่ c ออกมา จะได้เท่ากับ0ดังนั้น เห็นว่าถ้าเรา จากนั้นก็เอา c เท่ากับ0เนี่ยไปแทนในสมการที่ 4 ก็จะได้เป็นคำตอบเฉพาะครับ ก็ ถ้า c เท่ากับ0นะครับ e ยกกำลัง ข้างบนก็จะเหลือเป็น x เท่ากับ0 y เท่ากับลบ2นะครับ โอเค พอแทน x เท่ากับ0 y เท่ากับลบ2แล้วก็หาค่า c ได้เท่ากับ0แล้วก็เอาค่า c เนี่ยไปแทนในสมการที่4นะครับ ถ้าแทน c ด้วย0เขียนว่าพจน์บนก็จะเหลือเพียงแค่ e ยกกำลัง 4x พจน์ล่างก็จะเหลือเพียงแค่ลบ e ยกกำลัง 4x e ยกข้างบน e ยกกำลัง 4x กับข้างล่าง e ยกกำลัง 4x มันตัดกันได้แต่ตรงนี้มันจะมีเครื่องหมายลบอยู่ฉะนั้นสุดท้ายถ้าแทน c เท่ากับ0เนี่ย จะได้คำตอบของปัญหาเงื่อนไขค่าเริ่มต้นก็คือจะได้ y เท่ากับลบ2ครับอันนี้ ก็ไม่น่าจะยากนะแต่มันต้อง integrate ให้ออกนะครับก็คือถ้า integrate ไม่ออกนี่ก็จบเลยนะครับฉะนั้น integrate เนี่ยต้องแม่นนะครับ